ขอบคุณจ้าพี่ เอฟ ซี ก่อนขอบคุณจ้านะลูก จ้าขอบคุณครับขอบคุณมากๆนะครับผม ที่ให้ อาหารคำหมื่นแล้วก็ให้อาหารควานนะครับผม ขอบคุณมากๆขอบคุณจากใจเลยนะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้เรา ได้เดินทางมาไกลเลยนะครับเดินทาง ย้ายคำหมื่นเพื่อจะไปแห่งานนะครับ ที่เรามาจากหนองคายตอนนี้เรามาเข้าเขต โคราชแล้วนะครับ อยู่อำเภอปะทายนะครับ ก็โชคดีที่ช่วงเช้าบรรยากาศเป็นใจนะครับคำหมื่นก็ไม่ร้อน แต่ว่ารู้สึกจะเย็นนะครับแต่ว่าก็ ก็เหมาะ ในการเดินทางนะครับเพราะช้างไม่ร้อน พอดีมี เอฟ ซี นะครับมี เอฟ ซี ใจดีและใจบุญ ให้คะแนนนะครับช่วย เรียกว่าคะแนนดีกว่าครับให้น้ำใจนะครับส่งกำลังใจเป็นกำลังใจมาให้นะครับคือ ให้ไปซื้อของชอบของเจ๊นะครับ ก็คือกล้วยหอมนะครับ กล้วยหอม เราก็กล้วยหอมเราก็ซื้อมาจากโลตัสเลยนะครับกล้วยหอมแล้วก็เป็น นี่ก็คืออย่างอยากให้ควาน อยากให้ควานได้กินนะครับ เพราะว่าเรา ทำงาน พี เอฟ ซี ก็เลยอยากให้เราได้ได้ทานกันนะครับนี่ครับผม ดูครับก็คือ เค เอฟ ซี ครับ ก็นี่ครับ นี่ครับผม จะเป็น เค เอฟ ซี โชคดีครับผมที่เรามาพักสถานที่วัดนะครับในตรงนี้เป็นสถานที่วัดนะครับก็เลยอยู่ใกล้ตัวอำเภอด้วยนะครับอยู่ใกล้ตัวอำเภอ ประมาณสองกิโลนะครับก็เลยเดินทางไปซื้อได้ง่ายได้สะดวกนะครับ นี่ครับ ที่เราไปซื้อมาให้สาวสวยของเราก็คือกล้วยหอมทองนะครับ ก็ ด้านนอกนี้ก็มีนะครับแต่ว่าเป็นกล้วยไม่ค่อยเหลืองไม่ค่อยสุกนะครับถ้าเอามาแล้ว กลัว จะไม่เหลืองไม่สุกให้คำหมื่นได้กินนะครับก็เลย ซื้อที่โลตัสมาเลยครับจัดมาเลยครับชุดใหญ่เลยครับ ตามจุดประสงค์ของพี่ เอฟ ซี นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับก็ขอให้ คุณพี่ เอฟ ซี คนพบแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับร่ำร่ำรวยๆอย่าเจ็บอย่าจน ตลอดปีและตลอดไปนะครับผมสมหวังทุกประการนะครับขอบคุณมากๆครับผม นี่เราก็จะ ให้ควานทีมงานเราได้ได้กิน แล้วกล้วยเราก็จะเอาไปให้เจ๊สาวกับเหมือนเราในระหว่างที่เดินทางมาเหนื่อยๆก็จะได้มี ของหวานๆที่ของชมชอบตัวเองได้กินก็จะหายเหนื่อยนะครับผม
กินได้ครับกินใหญ่
ครับขอบคุณพี่ เอฟ ซี นะครับผมมาครับผม ลองผมลองครับ พูดเลยครับว่านานมากครับที่ไม่ ที่ไม่ได้กินครับ นานมากเลยครับแต่ว่าถ้าเราไปกิน สำหรับคนต้องเองนะครับถ้าผมไปกินที่ร้านหรือว่าที่โลตัส ผมจะไม่กินกับแฟนผมนะครับผมจะให้ลูกกับแฟนผมกินนะครับแต่ผมจะห่อกลับไปกินที่บ้านนะครับ พูดง่ายๆก็คือผมอายคนครับพี่น้อง โอ้ กินนั่น
กินกับข้าวเหนียว
กินกับข้าวเหนียวครับ เพราะว่าก็เหมือนไก่ทอดบ้านเราครับผมก็เลย เข้ากันมากครับกินกับข้าวเหนียวครับ อืม อร่อยครับ ครับ ครับทำบุญ น้องหมามาด้วยครับ มาจากที่ที่น้องน้องหมา กินเป็นด้วยครับ ขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณ อีกครั้งครับผมที่ ให้ ของอร่อยให้คุณต้มกินแล้วก็ทีมงานนะครับ แล้วเราตอนนี้เรา ให้พี่ควานกินก่อนครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวจะมืดค่ำก่อนครับผมจะพาพี่ เอฟ ซี เอากล้วยไปให้คำหมื่นกันนะครับผมไปครับ นี่ก็คือ เรามาถึง สาวสวยของเราแล้วนะครับผมอยู่ในดง หญ้าที่ สวยงามครับผมดูครับ มีแต่หญ้าที่ช้างกินได้เลยนะครับผม ต้นแบบนี้เขาเรียกว่าต้น ภาษาบ้านเราเขาเรียกว่าต้นทูบหรือว่าต้นฤาษีก็ได้นะครับ ตามบ้านคนโต้งเรียกนะครับ ดูครับ แค่เรามายืนเฉยๆ ยังไม่ได้บอกว่าเรามีกล้วยมีอ้อยมานะครับเดินมาก่อนแล้วครับตอนนี้ ขมือน ขมือน กินกล้วยบ่ขมือนกินกล้วยบ่ เร็วเร็วเร็ว มาไม่ถึงครับผมเดี๋ยวผมจะไปขยับโซ่ ออกมาให้ถึง เราอยู่ตอน มาถึงตรงที่เราอยู่นะครับ ครับผมตอนนี้กล้วยก็ มาถึงคำหมื่นแล้วนะครับ คำหมื่นก็ขึ้นมาหาเราอยู่ตรงนี้แล้วนะครับผม คำหมื่นขอบคุณค่าหน่อยเร็ว กล้วยลูกใหญ่ๆเลยนะครับผม บนสูง ขอบคุณจ้าพี่ เอฟ ซี ก่อนขอบคุณจ้านะลูก จ้าขอบคุณครับขอบคุณมากๆนะครับผม ที่ให้ อาหารคำหมื่นแล้วก็ให้อาหารควานนะครับผม ขอบคุณมากๆขอบคุณจากใจเลยนะครับผม วันนี้คำหมื่น ตอน ช่วงบ่าย ไม่ได้ทำงานนะครับผมหยุดงานนะครับเพราะว่าเราเดินทางมาไกลนะครับ ให้คำหมื่นได้พักผ่อนนะครับผมไม่เราจะไม่ทำงาน นะครับเพราะว่าคำหมื่นเขาเหนื่อย ขับรถมาไกลนะครับทั้งคำหมื่นทั้งควานนะครับผม ตอนนี้ก็ยังไม่ยังยังไม่ถึง ยังไม่ถึงจุดหมายครับยังไม่ถึงที่ บ้านเจ้าภาพบ้านงานนะครับอีก ประมาณเจ็ดสิบกิโลครับ เราก็จะพักรอเพื่อนๆอยู่ที่นี่ก่อนนะครับผมเดี๋ยว เพื่อนๆมาแล้วเราก็จะไปพร้อมๆกันนะครับผม คำหมื่นเหนื่อยๆมาเจอกล้วยหอมทองลูกโตๆใหญ่ๆแบบนี้ ชอบมากครับ อร่อยครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับผม สำหรับน้ำใจ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับที่ ส่งคะแนนส่งน้ำใจมาให้พังคำหมื่นนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ พวกเราก็ ครอบครัวคำหมื่นก็ไม่มีอะไรมากมายก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงพบแต่ความสุขความเจริญนะครับผม ร่ำรวยๆยิ่งขึ้นไปนะครับ ทำมาค้าขึ้นเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานการเงินนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนตลอดปีและตลอดไป สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านทุกๆคนนะครับผมขอบคุณมากๆครับ โอ้บอกเลยครับผม เราไปสรรหา เลือกเอาเฉพาะลูกที่ โตๆเลยนะครับ สวยงามมากครับ โอ้ดูครับ เท่าแขนคนโต้งเลยนะครับ ได้ของอร่อยไปแบบนี้คงหายเหนื่อยครับ เห็นไหม คำหมื่น หายเหนื่อยปะ หญ้าก็เยอะครับ อุ้ยหลุด หญ้าเราก็ให้กินเยอะนะครับผม เราก็จะ คำหมื่นก็จะได้เจอเพื่อนแล้วครับผมดีใจครับ ดีใจทั้งคำหมื่นแล้วก็ทั้งควานนะครับผม นานๆที่เราจะได้ มาเจอควานนะครับมาเจอเพื่อนๆนะครับ ลมแรงครับผมลมแรงเพราะว่าพายุฝนนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี อีกครั้งนะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ผู้ใจบุญและผู้ใจดีนะครับ ที่ส่งคะแนนส่งน้ำใจมาให้พังคำหมื่นเสมอมานะครับผม ก็ขอให้ ทุกๆท่าน ทุกๆคน ร่ำรวยยิ่งขึ้นไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ ขอฝากช่องพังคำหมื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพังคำหมื่นด้วยนะครับขอบคุณครับ